ข้าวสารแรง CPU หวาน ต้อง I have CPU คลิปนี้จัดทำโดย
คาซึฮะตูดหมีโปรดักชั่น
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuukgaming นะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึงสปอนเซอร์ก่อนนะครับ ใครสนใจอยากจะเติมเงินสามารถเติมที่ร้านเมขลาช็อปได้นะครับผม โดยณตอนนี้เนี่ยราคาจะมีการอัปเดตอยู่ใน Discord ของผมนะครับว่าราคาต่อแพ็คอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดคุณซื้อหลายแพ็คราคาจะเหลืออยู่ที่เฉลี่ยแล้วแพ็คละเท่าไหร่ยังไงติดตามที่ Discord ของผมหรือแฟนเพจของเมขลาช็อปได้เลยนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับน้องยาเอะมิโกะที่กำลังจะเข้าใน patch ต่อไปหลังจากที่ดู Live Official นะครับ ต้องขอโทษด้วยเมื่อคืนนี้พอดีว่ามีคุยงานกันต่อกลับมาก็เลย ยังไม่ได้อัดคลิปเมื่อคืนเลยมาหัดเอาตอนเช้าของวันต่อมา ซึ่งก็คือวันนี้ที่ปล่อยคลิปนั่นเองนะครับโทษทีลูกผมเพิ่งคลอดด้วยกับลูกผมเนี่ยมีอาการผิดปกติเล็กน้อยด้วยนะครับก็เลยวุ่นวายนิดนึงนะครับเลยออกช้านิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับอย่างแรกเดี๋ยวเราดูที่ stat กันก่อนเลยครับ สำหรับ Stat Progression เนี่ยน้องจะเติบโตเป็นค่า Critical Rate นะครับ แล้วก็อาวุธน้องเป็น Critical Damage นะครับ มันช่างจะเหมาะสมอะไรขนาดนี้ ก็ทำให้คุณ balance ของง่ายและกัน โอกาสที่คุณจะใส่หมวก Crit Rate Crit Damage เนี่ย เป็นไปได้ทั้งคู่เลย เพราะว่าทั้งสองค่ามันค่อนข้างจะมาใกล้ๆกันนะครับ มันมีจากอาวุธแล้วก็มีจากเติบโตนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าได้ใช้งานได้ดีนะครับสำหรับการเติบโตแล้วก็มี base ATK ที่ สูงมากคือ 340 นะครับ สูงสูงแบบสูงจริงๆนะครับ สูงมากๆเลยนะครับ 340 นะ ส่วน Defense ก็ตามสภาพนะครับ ตัว Catalyst มันจะน้อยอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติครับ ต่อไปคือการโจมตีปกติครับผมท่าสวยมากหลังจากที่กดโจมตีครั้งสุดท้ายเสร็จมีการทำมือไปจิ้งจอกน่ารักโคตรๆแต่น่าจะได้ดูแค่นั้นแหละครับ เพราะว่าดูแล้วน่าจะไม่ได้ใช้นะครับ ฉะนั้นก็จะไม่ได้พูดถึงจุดนี้เนาะส่วนแอนิเมชันไม่ได้ใส่อยู่แล้วนะครับ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าช่องผมจะไม่ใส่แอนิเมชันอะไรเลยจนกว่าตัวละครจะออกนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไร100%นะครับบวกกับว่าบางทีอาจจะเกิดการคาดเดาที่ผิดพลาดได้เนาะฉะนั้น normal ไม่ต้องอัพก็ได้ครับ อัพทิ้งไว้ 6 ก็ได้น้องน่ารักน่ารักจริงนะ โดนตก ต่อไป Elemental Skill ครับสำหรับ Elemental Skill เนี่ยวิธีการทำงานก็คือเป็นการเรียกโทเทมออกมาครับ โดยมันจะมีทั้งหมด3 stack นะครับผม cooldown อยู่ที่ 4 วินาทีต่อ1 stack นั่นเองนะครับ ระยะเวลาของเสาแต่ละต้นที่เรากดเรียกมาเนี่ยจะมีระยะเวลาที่ 14 วินาที และถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ไม่มีเสาต้นใดต้นหนึ่งหรือเสาสักต้นที่ snapshot ครับหมายความว่าณตอนนั้นที่คุณ อยู่ในสภาพอะเช่นคุณเข้า field ไปแล้ว หรือว่าคุณออก field มาแล้ว damage มันจะอิงตามนั้นจริงๆ หมายความว่าคุณเล่นกับเบนเน็ตคุณสลับมายืนใน ulti เบนเน็ตกด E 3 ตัวใน ulti เบนเน็ตมันก็จะ damage แรงใช่ไหมครับ แต่เมื่อคุณสลับตัวออกปุ๊บ damage ก็หายทันที เพราะว่าไม่มีเสาต้นไหน snapshot เลยครับ มันก็ใช้ได้ดีมากๆกับซาระ เพราะว่าเราก็แค่สลับมารับปั๊บเป็นช่วงๆอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่ามันใช้กับเบนเน็ตได้ไม่ค่อยดี เพราะว่ามันไม่ snapshot นั่นเองนะครับ เท่ากับว่าระยะเวลา cooldown ของเสาทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 12 วินาที จะสามารถใช้ได้ครบใหม่ทั้ง 3 ต้น แต่ระยะเวลาของมันคือ 14 วินาที ฉะนั้นยังไงคุณมีเสา uptime ตลอด 24 ชั่วโมงได้แน่นอนแค่ต้องสลับตัวมาเล่นนั่นเองนะครับ ทีนี้เสาเนี่ยจะทำ damage ในการฟาดไฟฟ้าใส่ monster ลงมานะครับ damage ที่ออกมาเนี่ยจะเป็น damage ตามเลเวลครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนเสาที่คุณมีอยู่ในสนาม แต่เรามีเสาสูงสุดในสนามได้แค่ 3 ต้นครับ ฉะนั้นเลเวล4จะสามารถใช้ได้เมื่อคุณมี Constellation 2 ซึ่งถือเป็น Big Spike ครับ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมนะฮะ แต่เอาเป็นว่าหลักๆ ถ้าคุณไม่มี C2 เสาคุณเต็มที่ได้แค่เลเวล3นะครับผมเลเวล3ไปเลเวล4สิ่งที่ต่างกันในเรื่องของ damage เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 1 ใน 4 ก็คือ 25%กันแบบชัดเจนนะยกตัวอย่างเช่นนะครับเลเวล3อยู่ที่ 161 เราใช้นี่เท่ากับ 100%นะครับผมเลเวล4อยู่ที่ 200 เท่ากับมันบวกมาประมาณ 40%ต่อการเปี้ยง 1 ทีถูกไหมครับ damage มันก็ประมาณ 1 ใน 4 นั่นแหละนะฮะเอาเป็นว่าให้ตีซะ 20%ก็ได้เผื่อบวกลบนั่นนี่นู่นโน่นอะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วมันก็อยู่ประมาณ 1 ใน 4 นั่นแหละฮะ ถือว่าแรงขึ้นพอประมาณหนึ่งเลยนะครับ 24-25%เนี่ยมันไม่ได้น้อยเลยนะ แต่เพียงแต่ว่ามันไปอยู่ใน Constellation 2นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราพูดที่ Constellation อีกทีหนึ่ง แล้วก็กลไกอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเรากด ulti skill E ของเราหรือ Elemental Skill ของเราเนี่ย จะระเบิดโทเทมทิ้งหมดเลยครับ แล้วก็มี damage เนาะแต่ว่าเราจะได้ stack ขึ้นจากตัว Passive Talent นะครับฉะนั้นผมใช้คำว่าใช้งานจริงได้ดีก็แล้วกันนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีเรื่องของการกด ulti และทำลาย ก็ตอนกด ulti ก็ควรให้ monster อยู่ระหว่างเสาหลายๆต้นเพื่อที่จะได้โดน damage ทับซ้อนกันได้ เดี๋ยวเราไปพูดที่ Elemental Burst อีกทีหนึ่งเพื่อความไม่งงงวยตัวตลบละกันสรุป skill E ให้ง่ายๆ คือ คุณสามารถกด E ได้ 3 ครั้ง มันเก็บได้ 3 stack แต่ละ stack มี cooldown อยู่ที่ 4 วินาที ระยะเวลาของตัวเสาแต่ละต้นอยู่ที่ 14 วินาที ถ้าคุณสลับมาถูกเวลา คุณจะใช้วิธีการจำเช่น รอเสามันหายไปก่อน แล้วคุณค่อยสลับตัวมากด E ซ้ำใหม่ 3 ทีก็ได้ครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะถูกหน่วง rotation ไปประมาณ 2 วินาที แต่ถ้าเอาเป๊ะคุณนับ1ถึง11 แล้วสลับตัวได้เลยครับ รวมความหน่วงเซิร์ฟแล้วก็กด E 3 ทีเนี่ยมันครบ 12 วิพอดีนั่นแหละครับ เอาเป็นว่าถ้าเอาเป๊ะสลับตัวมาหายาเอะมิโกะทุกๆ 11 วินาทีเพื่อกด E 3 ทีก็แล้วกันนะครับ และย้ำไม่ snapshot นะครับ ต่อไป Elemental Burst ครับผมการทำงานเนี่ยเข้าใจได้ง่ายมากครับ คือกดแล้วมี damage เลย 1 hit นะครับเป็น feel เหมือนซาระนั่นแหละก็คือตัว skill damage ตรงนี้นะครับ และ damage ที่แรงกว่าก็คือ Tengo Thunderbolt Damage นะครับ ตรงนี้มันจะมาจากเมื่อคุณกด ulti ปุ๊บมันจะทำการระเบิดครับ ระเบิดก็คือระเบิดตัวโทเทมของ skill E ทิ้งไปหมดเลยนะครับผมมีกี่ต้นก็ระเบิดเท่านั้นแหละเพียงแต่ว่า damage มันน่าจะ overlap กันได้ไม่งั้นมันจะเบามากนะครับ overlap หมายถึงตัวระยะของความกว้างของ ulti มันน่าจะทับซ้อนกันได้ระหว่างเสาแต่ละต้น เช่นมันเหมือนซ้อนกันเป็นสัญลักษณ์ช่อง7นะเนาะ ช่อง7ไม่ได้สปอนผมนะ แล้วมอนอยู่ตรงกลางระหว่างสามอันนั้นพอดีอะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคือมอนจะโดน damage ของเสาที่ระเบิดทั้ง 3 ต้นได้ อันนี้คือที่คาดเดาไว้นะครับ เพราะต่อให้เรารวมทั้งหมดกับเสา 3 ต้นแล้วเนี่ย มันจะอยู่ที่ 1,800%กับอีก 168% อยู่ที่ 2,000 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็มีตัวละครที่ทำ damage จาก ulti ได้แรงกว่านี้ เช่นน้องอายากะนั่นเองนะครับ ฉะนั้นหมายความว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่มันทับซ้อนกันได้ครับ ฉะนั้น C2 ที่มันบวกระยะของการทำงานการแสดงผลนะครับ AOE หรือ Area of Effect เนี่ยนะ มีผลมากแน่นอนครับ นอกจากนั้นยังเพิ่มเลเวลของสกิล E ไปอีกหนึ่งเลเวลให้มันช็อตแรงขึ้นด้วย ผมเลยมองว่า Big Spike มาก ๆ เลย C2 เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งที่ตรงนั้นนะครับ cooldown โคตรนานคือ 22 วินาทีนะครับผมก็อย่างที่บอกเนาะถ้าคุณ rotation ใช้เป็นประมาณ 12-13 วินาทีเนี่ยหรือ 11 วินาทีมันมีหน่วงเซิร์ฟอะเนาะสุดท้ายแล้ว ulti คุณจะกดได้ตลอดทุกๆ2 rotation ครับ แล้วไม่ต้องห่วงนะ Passive Talent มันจะให้ stack skill E คุณคืน เมื่อเราทำการระเบิดมัน ฉะนั้นคุณมี 3 ต้น คุณก็ระเบิด 3 ต้นครับ ไม่มีปัญหาคุณจะสลับมาระเบิดตอนไหนก็ได้ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม และ Energy Cost ใช้ 90 ซึ่ง C1 จะช่วยเรื่องปัญหา Energy ได้เยอะแบบมหันตภัยเลยครับ เยอะมากเลยก็ค่อนข้างจะขาย C หนักมากเช่นเดียวกันครับตัวนี้ สำหรับ Passive Talent ที่ 1 คือคุณจะมีโอกาสได้ Talent Book 25%ครับ ได้ออกมาอีกเล่มหนึ่งนะครับผมเป็นระดับเดียวกันกับ Base Material นะครับ Base Material หมายความว่าคุณใช้เล่มฟ้าครับไปเล่มทองใช่ไหมคุณจะได้เป็นเล่มฟ้าคืนครับ แต่ Random ครับ <laughs> มันจะไม่เหมือนจริงชิวที่พอได้แล้วมันจะได้เป็นเล่มที่แบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เล่มที่เราใช้ craft เองอะ่ะเข้าใจใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันได้เป็น random นะครับผม percentage เท่ากันนะครับผมถามว่าเอาไว้ทำอะไรก็สำหรับคนที่มีหนังสือ Talent Book บางเล่มล้นๆ เยอะๆ ไปแล้วก็อาจจะใช้วิธีนี้ครับเพื่อให้ 25%มันไปออกเล่มอื่นให้มันพอแล้วก็ไม่ต้องรอรายวัน หรือว่าคนบางคนที่รอไม่ไหวก็ไปฟาร์มเล่มอื่น แล้วก็มาใช้ 25%แล้วก็มาลุ้นว่ามันจะไปเป็นเล่มที่เราชอบหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยหรือเราต้องการจะใช้ซึ่งวันนั้นมันไม่มาครับ ผมคิดว่าน่าจะออกแบบมาเพื่อแบบนั้น <laughs> ก็ไม่รู้ว่าออกแบบอย่างนี้มาทำไมนะครับ อย่างน้อยก็ควรจะมี percentage ที่มากกว่า หรือให้มันเป็นระดับเดียวกับที่ไม่ใช่ base material ก็คือตัวเล่มที่เราทำการกด craft นะครับ แต่เป็น เล่มที่เรา craft เลย เช่น เรากด craft เล่มสีทอง ก็ให้มันออกเป็นทองแต่เป็นทองเล่มอื่นอะไรแบบนี้ แต่เข้าใจนะ มันก็ทำให้ระบบเศรษฐกิจมันมีปัญหาได้นะครับ ก็คงเป็นแบบนี้แหละเนาะ ก็งงๆ ตามมันครับ ต่อไป passive talent ที่ 2 ก็คือเมื่อเราทำการกด ulti นะครับผมเราจะทำการระเบิดสกิล E จำได้ใช่ไหมครับ คือเซโชซากุระเนี่ยนะครับ พอระเบิดแล้วเราได้ชาร์จของตัวสกิล E เราคืนด้วยครับนั่นเอง ฉะนั้นถ้าเราระเบิด 3 ต้น เราก็ได้ stack คืนมา 3 อันนะครับ cooldown ก็คงจะรีกลับมาเลยนั่นแหละ คือ cooldown มันขึ้นทีละอันคือ 4 วินาทีอยู่แล้วอะเนาะก็ได้ stack มา cooldown คงไม่มีผลหรอกครับ แต่ว่าถ้าเกิดได้ครบทุก stack ก็คือระเบิดครบ 3 อันนะนี่ cooldown ก็คงจะหยุด run ไปเลยนะครับ แล้วก็กด E ใหม่ถึงจะขึ้นใหม่ น่าจะเป็นแบบนั้นนะ เอาเป็นว่า มันถูกออกแบบมาเพื่อไม่ให้มันมีปัญหาเวลาที่คุณกด E 3 ทีแล้วมี ulti ใช้จะกด ulti เลย เพราะคุณก็แค่กด E 3 ทีใหม่ไงเข้าใจใช่ไหมจริงๆ มันก็มีแหละคือเสียเวลากับเสียเฟรม ต่อไปคือ Enlightened Blessing นะครับก็อันนี้เนี่ยทำให้ค่าความชำนาญธาตุหรือ Elemental Mastery ของยาเอะเนี่ยมีผลกับ damage ของตัวสกิล E ที่เป็น damage ฟ้าผ่านะครับ ฉะนั้น ulti ที่ระเบิดใส่หน้ามอนอะไรพวกนี้ไม่มีผลเลยนะครับผม อันนี้เนี่ยมันจะบวก 0.15% เป็น DMG โบนัสนะครับคิดว่านะฮะเพราะว่ามันเขียนเหมือนเป็น DMG โบนัสก็คือโบนัสช่องกลางที่ช่องผมเรียกเนาะถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ครับแล้วถ้าถามว่าเราไปเล่นสาย EM ล้วนคุ้มไหมคำตอบคือไม่คุ้มครับให้มองว่า EM เป็น stat ที่มีประโยชน์กับคุณก็แล้วกันครับแต่ว่าอยากบอกไว้อย่างหนึ่งตรงนี้นะครับคือถ้าคุณสนใจแค่ damage output การใส่ ATK คุ้มค่ากว่า EM มันมีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของเกจครับผมเกจที่เกิดขึ้นเนี่ยของตัวยาเอะเนี่ยมันจะเหมือนกับโทมะเลยคือครั้งที่ 1 ติด 2 เว้น 3 เว้นครั้งที่ 4 ติดนะครับฉะนั้นมันมี ICD ที่นานมากๆนะครับฉะนั้นมันเลยทำให้ damage ที่ออกมาเนี่ยหวังจาก Elemental Mastery ได้ยากนะครับถ้ามันติดได้รัวๆเลยเหมือนพวกเซียงหลิงแบบเนี้ยอันนี้ถ้าแต่ EM ล้วนแล้วเล่นคู่กับไฟคุ้มมากครับแต่ถ้าไม่ใช่กรณีแบบนี้ไม่คุ้มค่านั่นเองนะครับฉะนั้นเอาเป็นว่า มีไว้เผื่อมี EM ติดมามันมีประโยชน์ครับแต่ไม่ใช่ให้ไปโฟกัสใส่มันแต่ EM ไม่คุ้มค่าเท่านะครับต่อไป Constellation นะครับสำหรับ Constellation C1 ก็คือทำให้เวลาเรากด ulti เนี่ยเสาทุกต้นที่เราทำการระเบิดไปนะครับมันจะแปรผันให้ตัวพลังงานสำหรับ ulti เราก็คือ Elemental Burst เราด้วย 8 นั่นเองนะครับตรงนี้ได้เป็น flat ฉะนั้นหมายความว่าค่ารีพลังงานทั้งหมดเราจะมี2ล้าน8ก็จะได้แค่ 8 นะครับผมหมายความว่าคุณจะได้เลย 24 ถ้าเกิดคุณกดตอนที่มีเสา 3 ต้นนั่นเองซึ่งกดกดไปเถอะมัน reset stack ได้อยู่แล้วนะครับเอาเป็นว่ามันทำให้จากเดิมคุณใช้ค่าพลังงานในการกด ulti 90 ถ้าคุณกด E ก่อน 3 ทีซึ่งคุณต้องกดก่อนอยู่แล้วเพื่อเอา damage ด้วยถูกไหมครับฉะนั้นหมายความว่าคุณจะได้พลังงานกลับคืนมา 24 ผลที่ได้คือ 90 ลบ 24 เหลือพลังงานที่ต้องใช้จริงๆเพียงแค่ 66 ก็ช่วยได้เยอะมากครับสำหรับเรื่องการ maintain ulti แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีค่ารีพลังงานที่สูงมาก แล้วนำไปเพิ่มที่ในส่วนของ damage ต่างๆเช่น ATK Crit Rate Crit Damage ได้เลยนั่นเองนะครับต่อไป Constellation 2 อันนี้ก็เป็น Big Spike นะครับ C1 เมื่อกี้เป็น Big Spike เรื่อง ER เนาะ C2 จะเป็น Big Spike ในเรื่องของ Damage ของ Skill E นั่นเองครับ แล้วก็เพิ่ม Damage Ulti ด้วยครับ โอเคทำไมมาถึงเพิ่มขนาดนั้น อย่างที่ 1 คือเราคุยกันไปแล้วว่ามันจะทำให้ตัว Elemental Skill เราเข้าสู่ State Level 4 ได้ เพราะว่ามัน Start ที่ Level 2 แทนนั่นเองนะครับ สุดท้ายแล้วมันเลยกลายเป็น Max ที่ 4 จาก Start Level 1 Max 3 นะครับผม และที่สำคัญที่มันเพิ่ม damage อย่างมากเลยทั้ง skill E และ ulti ก็คือระยะการโจมตีมันจะเพิ่มอีก 60% ครับ ตรงนี้ทำให้มันโจมตีได้กว้างขึ้น มันก็ overlap กันได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ damage จาก ulti เดิมเนี่ยมันอาจจะ overlap กันยากเพราะว่าเวลาระเบิดด้วยความที่ range ของตัว totem skill E แล้วมันไม่ได้กว้างมากในช่วงต้นนะเนาะพอเรามี C2 มันก็จะกว้างขึ้นครับ การกว้างขึ้นถึง 60%เนี่ยทำให้ทั้ง overlap ได้ง่ายขึ้น แล้วก็โอกาสที่เสาทุกต้นจะตีโดน monster มันก็มากขึ้น ผลสรุปรวมแล้วเลย หมายความว่า damage ที่คุณทำได้จะสูงขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าระยะมันกว้างขึ้นนะฮะ แล้วก็เพิ่มเลเวลได้ เอาเป็นว่า C2 เนี่ย Big Spike เลยครับ แต่ถามว่าจำเป็นต้องมีไหมเนี่ย เดี๋ยวรอตัวละครออกก่อนแล้วผมลองเช็คดูเนาะ แต่ในความเป็นจริงแล้วการทำ totem skill E ไว้แล้วมอนแวนออกเนี่ย ต่อให้คุณบวกเลเวลและบวกความกว้างของระยะโจมตี มันก็ไม่น่าจะตีโดน เอาเป็นว่ามันใช้ได้ดีกับมอนที่ไม่แหวนมากก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นในกรณีที่เป็นมอนกลุ่มเนี่ยคงใช้ได้ดีมากถ้าเราไม่มีตัวรวบอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าถามว่า มันดีถึงขนาดที่ว่าคุณแค่กด E 3อันทิ้งไว้ แล้วเจอมอนแว้นๆแล้วก็จบไหมคำตอบคือไม่ มันไม่จบ เพราะว่ามอนมันแว้นหนีคุณออกมาได้อยู่ดี ซึ่งบวกระยะ 60%ก็ไม่พ้นนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่ครับเกมนี้ไม่ถอยก็พุ่งหน้าครับ ไม่ค่อยได้อยู่กับที่เท่าไหร่ ต่อไป C3 คือเพิ่มเลเวลของ Elemental Skill เรา 3 เลเวลครับผม ต่อไปคือ Constellation 4 ครับ เวลาสกิล E ของเราทำ damage ที่มันเป็นไฟฟ้าผ่าใส่ monster เปี้ยนะครับผมจะเพิ่มโบนัสความเสียหายให้กับปาร์ตี้นะครับเป็นประเภทไฟฟ้าก็คือเพิ่มโบนัสช่องกลางที่เป็นโบนัสความเสียหายไฟฟ้าให้กับปาร์ตี้ 20% 5 วินาที ซึ่งมันช็อตอยู่เรื่อยๆนั่นแหละครับเอาเป็นว่ามันติดตลอดละกัน ส่วนตัวยาเอเองจะได้ไหม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวรอดูนะครับ แต่การบวกโบนัสช่องกลางเนี่ยมันดูดีกว่าการบวกพวก ATK 20% อะไรแบบนี้แน่นอน เพราะว่าโดยมากแล้วใช้คำว่าโดยมากแล้วนะครับโบนัสช่องกลางเนี่ยหาได้ยากกว่าเนาะอย่าง ATK percentage เนี่ยมันอยู่ใน substat เราสามารถหาได้ใน substat ครับแต่โบนัสช่องกลางอย่าง Electro Damage Bonus เนี่ยเราหาได้แค่จากถ้วย <laughs> แล้วก็ใส่เซต artifact เท่านั้น ฉะนั้นโดยรวมมักจะดูดีกว่านั่นเองครับ ต่อไป C5 ครับ เมื่อคุณทำการกด ulti มันจะแรงขึ้นเพราะว่ามันบวกเลเวล ulti คูณ3เลเวลครับ และ C6 ครับ หน้าไรเดนนี่ลอยมาเลยครับ damage จากสกิล E ของคุณจะแรงขึ้นเพราะว่ามัน ignore defense ของ monster 60%ซึ่งผลก็คงเหมือนกับไรเดนนั่นแหละเนาะก่อนเราเคยพูดไปแล้วของไรเดนก็ไปดูที่ข้อควรรู้ไรเดนก็ได้นะครับ พูดถึงความเปลี่ยนแปลงของ damage นะครับ ผมเชื่อว่าเปลี่ยนมากใน percentage เดียวกันกับไรเดน C2 ครับ คือการลด defense monster เนี่ยมันทำให้ monster มันโดน damage ได้แรงขึ้นนะครับผมแล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นการ debuff ประเภทเดียวกันกับไรเดนแล้วกันเนาะฉะนั้น percentage ที่ออกมาเนี่ยมันก็ควรจะเป็น percentage ที่บวกมาใกล้เคียงกัน ฉะนั้นโดยรวมแล้วผลที่ออกมาค่อนข้างมั่นใจเลยว่า damage ที่ทำได้เนี่ยจะเป็น percentage ที่เพิ่มมาเท่าๆกันกับ Raiden Constellation 2 เลยครับ ถามว่าดีไหมดีครับ ถามว่าแพงไหมก็ไรเดนอยู่ที่ C2 แต่น้องอยู่ที่ C6 อะครับ แพงครับ แต่จะย้ำให้อีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับไรเดนเนี่ยกด ulti แล้วก็ทำเวลาทำ damage ได้แค่ชั่วครู่ชั่วคราวนะครับ แล้วก็จบกันไปเนาะแต่ว่าเสา totem สกิล E ของตัวยาเอะเนี่ย มันอยู่ตลอดครับ คือมัน uptime 24 ชั่วโมงแล้วงานเอาอย่างนี้มีแค่ช่วงที่มันระเบิดแล้วกด recast ใหม่เท่านั้นแหละ ฉะนั้นผมมั่นใจเลยครับ มันช่วยเรื่อง damage ได้เยอะมากมากครับ เพราะว่า phase ที่เราทำ damage มันอยู่นานนั่นเองครับ ก็เผลอๆอาจจะแค่ยาเอะแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรอื่นต่อมอนก็ตายแล้วก็ได้ครับ เพราะว่ามันแรงมากนั่นเองนะครับ และที่สำคัญคือผลของมันเนี่ยไม่มีผลในการโจมตีแบบอื่นนะครับ ฉะนั้นคุณจะทิ้ง damage สกิล E ไว้แล้วก็จะเอาไว้showcase อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะส่งผลในการ ignore defense monster แค่เฉพาะสกิล E ของยาเอะเองเท่านั้นครับ ต่อไปเราจะคุยกันแค่คร่าวๆนะครับ มันเป็น pre analysis นะครับ คือยังไม่ final 100%นั่นแหละนะครับ เพราะตัวละครยังไม่ออกจริงนะครับ เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบ damage ของอาวุธแต่ละชิ้นนั่นเองครับ โดยผมจะไม่ลงลึกอะไรมากนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งแยกมา ซึ่งจะออกวันพรุ่งนี้ไม่ก็วันมะรืนนี้เข้าใจผมด้วยนะครับ เพราะว่าลูกผมเพิ่งคลอดเมื่อวันที่ 3 เองนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้กลับมาที่บ้านเลยผมเนี่ยกลับมาเพื่อมาอัดคลิป แล้วก็มา stream ให้ทุกคนดูจาก Live Official Patch ใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็หลังจากอัดนี้เสร็จ ผมก็ต้องกลับไปโรงพยาบาลแล้วนะครับ ฉะนั้นก็อาจจะออกช้าหน่อยต้องขอโทษด้วยนะ คือเป็นช่วงคาบเกี่ยวที่ลูกผมเพิ่งคลอดพอดีนะครับ ก็ครอบครัวต้องมาก่อนนะครับ ทุกคนเข้าใจผมด้วยนะ โอเค เราพูดกันแค่คร่าวๆตรงนี้ครับ วิธีการคำนวณ damage เนี่ย มันก็จะไปเป็นอิงกับฮันนี่เมื่อกี้นี้เป๊ะๆเลย 100%นะครับ แล้วก็จะมีคนเคยถามว่าพี่ทำไมไม่เครดิตตัวเว็บไซต์ คือผมเคยพูดเรื่องเครดิตเว็บไซต์ไปแล้ว แล้วก็อยากให้เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่มัน ถือว่า leak ด้วยซ้ำไปนะครับ ผมเลยไม่อยากคุยลงรายละเอียดเยอะเพราะว่าช่องจะบินนะครับ และผมไม่อยากทำ leak แบบ 100%คือผมมีข้อมูล leak ที่ทำได้ แต่ผมไม่ทำเพราะผมไม่อยากทำเพราะว่าถ้าทำไปแล้วมันเปลี่ยนแปลงมันผิดพลาด คนที่ชิบหายนะคือคนดูที่ไปทำของรอครับ ไอ้ผมมาแค่ทำข้อมูล ผมไม่ชิบหายหรอกครับ ผมไม่อยากทำตัวให้คนอื่นเสี่ยงที่จะชิบหายเนาะเพราะตอนนี้ช่องก็เริ่มมีคนดูเยอะแล้วก็เลยกลัวว่าผมจะ misleading และทำให้คนไปฟาร์มรอแล้วก็ waste แบบเสีย resin ฟรีอะไรแบบเนี้ยก็เป็นห่วงทุกคนนะครับ ดูแล้วก็ไม่ต้องทะลึ่งไปทำของตามนะครับ แค่เสพไว้ก่อนคร่าวๆเนาะโอเค โดยคำนวณการทำ damage เนี่ย เราจะทิ้งเรื่องของสกิล E ไว้ที่เลเวล9แล้วก็สกิล ulti ไว้ที่เลเวล9นั่นเองนะครับ จะเป็น average damage นะครับ คือพูดง่ายๆคือการหารออกมาแล้วนั่นเองนะครับผมนั่นเองนะ แต่ทีนี้สิ่งที่คุณต้องเข้าใจนะครับ คือมันเป็นเรื่องของ rotation damage ฉะนั้นเนี่ยมันมีแค่ของ Yae คนเดียว ยังไม่มีของคนอื่นเข้ามาแทรกนะครับ ฉะนั้นก็เข้าใจไปด้วยตรงนี้นะครับผม แล้วก็เราคิดใน Constellation 0 ฉะนั้น ER อยู่ที่ 180 นะครับ คือให้มันมีใช้ มันจะมีใช้แน่ ๆ เอาอย่างนี้แล้วกัน rotation ที่เรา assume ไว้นะครับ ยังไม่รวมของใครเลยนะ อันนี้คือของ Yae คนเดียวนะครับ คือ E 3 ทีแล้วรอ 11 วินาที ตอนนี้คุณจะไปทำอะไรก็ไปทำกับตัวละครตัวอื่นนะครับผม พอครบ 11 วินาทีแล้วสลับกลับมากด E 3 ทีแล้วรออีกครับ ประมาณ 11 วินาทีแล้วทำการกด ulti ครับ ระยะเวลามัน 14 วินาทีอยู่แล้วไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ พอเรากด ulti มันก็จะวนกลับมาเริ่มแบบนี้ใหม่นั่นเองนะครับ เป๊ะๆนะครับผม rotation จะเป็นแบบนี้นะครับ มันคือ cycle แบบสำเร็จนั่นเองนะฮะ โดยคิดเทียบเรื่องของ cooldown ของตัว Yae เรียบร้อยแล้วนะครับ damage สีเขียวจะเป็น damage ที่เกิดจาก Elemental Skill ที่ C0 นะครับผม แล้วก็ damage ตรงที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับจะเป็น damage ระเบิดของ ulti ครับผมของ ulti เองนะ แล้วก็สีเหลืองเนี่ยจะเป็น damage ของตัว ulti ที่ระเบิดจากโทเทมนะครับผม หลักๆก็ประมาณนี้คุณก็จะเห็นว่าอาวุธประจำตัวเนี่ยจะแรงฉีกขึ้นมาเลยทั้งๆที่โซลาเพร์ลเราลองงี่เง่า <laughs> ทุกอย่างทุกกรณีแล้วนะครับว่าเออฉันงี่เง่าแล้วนะ ฉันยอมแบบมากดแบบตีปกติทุกๆ 7 วินาทีแบบ 1 2 3 4 5 6 7 สลับตัวตี1 2 3 4 5 6 7 สลับตัวตีเนี่ยยังทำได้แค่ 124% ที่ R5 ซึ่งอาวุธชิ้นนี้ถือว่าเป็นอาวุธตรงสายกับตัว Yae แล้วด้วยนะครับ เพราะบวกทั้ง Elemental Skill แล้วก็ Elemental Burst เลยนะครับ เพียงแค่คุณกดตีธรรมดา1ทีนะฮะก็ยังสู้กับอาวุธชิ้นใหม่ไม่ได้ ซึ่งคลิปก็จะออกวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ตามที่บอกนั่นแหละครับผม สุดท้ายแล้วคือผมก็เชียร์ให้ไปใช้อาวุธใหม่ที่กำลังจะเข้ามานั่นแหละครับ มันเป็นอาวุธอีเวนต์นะเนาะ เพราะอันเนี้ยมันตอบโจทย์ครับ และที่สำคัญคือมันฟรีครับ แล้วมันให้ ER คุณด้วยครับ เดี๋ยวไปพูดกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันครับทำให้คุณไม่ต้องใช้ค่ารีพลังงานเนาะ แต่ถ้าในเทอมที่คุณมี C1 แล้วเนี่ยการพิจารณาใส่ Solar Pearl มันดูดีกว่า เพราะเราสามารถตัดเรื่องของค่ารีพลังงานออกได้นั่นเองนะครับอาวุธชิ้นอื่นๆ 5 ดาวใส่อะไรดี คุณก็จะเห็นว่า Memory of Dust มันดูดีมากนะครับ แล้วก็อาวุธประจำตัวจะอยู่ที่ 134% โดย 100% เนี่ยเปรียบเทียบจากตัว Black Cliff นั่นเองนะครับ คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะฮะ The Visit เนี่ยมันนี่คือ the trigger buff แล้วนะ ผมถึงบอกว่าอาวุธชิ้นนี้มันไม่น่าใช้นะครับ นี่ขนาดมัน trigger แล้วนะ ถ้ามันไม่ trigger เนี่ยหนักกว่าอีกนะครับ ทีนี้สิ่งที่คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งคือ อันนี้ไม่มี buff กับใคร และที่สำคัญคือน้องรับ buff จากคนอื่นลำบากโนเบสรับได้หนังสือมังกรรับได้สาระรับได้ มันไม่ snapshot นะครับ ฉะนั้นก็เลยไม่ได้ใส่เบนเน็ตอะไรเข้าไปเข้าใจด้วยเนาะแล้วก็ artifact ที่ใช้เนี่ยเป็น2ไฟฟ้ากับ 2 กลาหรือชิเมนาวาอยู่นั่นเองนะครับ ก็ damage ประมาณนี้ฮะ คุณจะใช้อะไรก็ตามนี้ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งที่คลิปวันพรุ่งนี้ ซึ่งจะพูดถึงอาวุธเปรียบเทียบทุกชิ้น โดยเราจะพูดถึงอาวุธหลักก่อนนะครับ แล้วก็อาวุธใหม่ที่เข้ามาชิ้นนี้นะครับผม แล้วก็จะพูดถึงตัว Solar Pearl แล้วก็มาเจาะทุกชิ้นให้ตรงนี้นั่นเองนะครับ เจอกันอีกทีหนึ่งคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคน อย่าเพิ่งฟาร์มรอเด้อบ๊ายบาย